แล้วครับก็สวัสดีด้วยนะครับนี่ก็กลับมาอยู่กับ Blade Kitten นะครับนี่ก็เป็น part ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้แล้วก็ part หน้าก็เป็น part สุดท้ายนะครับหลังจากที่ไปดูมาก็มีกันอยู่ ก็ chapter นี้ก็เป็น chapter ก่อน chapter สุดท้ายกันนะครับ chapter ต่อไปหรือว่า part ต่อไปก็คงเป็น part จบกันนะครับ ตอนที่ไปเช็คกันมานะครับ เราก็เริ่มเล่นนะครับ ก็อธิบายให้เข้าใจกันแล้วนะครับว่า part หน้าคงเป็น part สุดท้ายแน่นอนนะครับ แต่ part นี้ก็ต้องทยอยดูกันไปครับว่า เรื่องก่อนจบหรือว่าเนื้อเรื่องก่อนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งนี้เราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะออกมาดีหรือไม่หรือว่าออกมาเป็นยังไงนะเราก็ต้องค่อยๆเล่นไป ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังโดดอยู่ เราไปทางไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยมีสองทางแล้วก็ไปทางนี้แล้วกัน เออทางนู้นดูไม่ค่อยน่าไว้ใจทางนี้น่าจะสนุกกว่า โอ้ใช่เลยครับนี่ครับมาถึงเมืองเลย
<laughs> This doesn't really seem like the place to find a bunch of brigands and rebels. No, I think that's just newt poop, little buddy. Hey, let's see if these locals want to kill me too.
Hey, are you there, Breaker Girl?
Mister Head, how are we doing?
You tell me. I got a call from some locals looking to contact you.
For reals?
Uh, something about seeking out three witches for the key to the wolf's den.
Do I need to roll a dice now or something? What kind of noink help is that?
Hey, don't shoot the messenger.
So where do I find these witches?
Um, fairy tales? There ain't no such things as witches.
<laughs> Yes, I did know that.
Unless he meets the sisters.
Sisters?
Three uh, crazy old hags.
Maybe they know something about the witches.
ครับตอนนี้เราก็เริ่มเล่นได้แล้วครับก็ไปกันต่อครับ เอาละครับตอนนี้เราก็รีบเล่นไปดีกว่านะเพราะเนื่องจากเป็น part จบแล้วเป็น part ที่ใกล้จะจบแล้วเราก็ต้องรีบเล่นกันหน่อยครับ เพื่อไปด้วยความเร็วหน่อยนะครับ ครับมาถึงที่แล้วเราก็โดดขึ้นไปหลบมันได้ไหมชิวๆนะไปครับโอ้ชิวๆครับอย่างนี้ชิวๆครับสบาย นะถ้าหลบมันได้ก็สบายหมดแล้วครับ เฮ้ยหลบหลบมันได้หลบไปเลยครับแหมขี้เกียจรอมัน สู้กับมันค่อนข้างยากครับหลบมันดีกว่าครับปลอดภัยกว่าเยอะ นะครับผมแนะนำเลยนะครับ ไปตีกับมัน จากที่ part ที่มันผ่านมาตีกับมันเหนื่อยมาก เลยนะครับเพราะว่ามันฝ่ายจะตายได้ทีนี่ก็โอ้โห ประมาณ โดดข้ามมันไปเลยดีกว่านะครับแบบ ก่อนสุดท้ายและไปอย่างรวดเร็วดีกว่า นะครับแล้ว speed อย่างเดียวครับตอนนี้ speed ล้วนๆแล้วไปครับโดดไปต่อเนื่องโดดไปอย่างว่องไวโดดไปอย่างรวดเร็ว โดดไปช่องแคบก็ไม่เป็นไร ช่องไหนไม่สำคัญครับ ดูที่ช่องนั้นจะให้เราไปได้สบายๆหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็มีอุปสรรคที่ขวางกั้นเรากับเส้นทางที่ค่อนข้างจะไปได้สวยพอตัวอยู่นะครับ อุ้ย แล้วเราคงต้องให้ไปหามันนะ โอ้ เนื่องจากว่ามันมีตัวนี้เยอะนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ ก็ไปหามันดีกว่านะครับ แล้วมาถึงมาแล้ว แล้วก็คุยกับมัน
Whoa, that's a lot of skiffs you have there, man.
Yeah. <laughs>
Hmm. You know anything about witches? This is going nowhere. Come on, Skiffy, let's hike.
Beware the Horde of Red!
What?
Beware the Horde of Red!
Yep, that's no help.
นะครับ แล้วก็มันก็เหมือนจะบอกกล่าวอะไรเราสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับ หัวเรา <laughs> เนื่องจากไม่ค่อยได้ยินครับ ปรับเบาเกินไป นะ แล้วก็ไม่ค่อยแปลไม่ออก บอกไม่ถูกฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะครับ แล้วไปต่อครับ มาเห็นไหมครับ โดดทิ้งได้ครับ เพราะมันก็อยู่นิ่งๆทื่อๆมันของมันแหละครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ของเราก็คือโดดไปเดียว อ๋อ โดดลงก็ไม่เป็นไรครับ โดดตกไม่เป็นไรโดดตกไม่ใช่ยากครับ ปีนไปใหม่ได้ครับ แล้วไปต่อเนื่องดีกว่า เอ้า แล้วครับ ไปต่อเนื่องครับ ไม่ต้องกลัว แล้วเหมือนเราจะกลับเส้นทางเดิมยังไงไม่รู้ ใช่ไหม เออ ใช่ว่ะ เรากลับเส้นทางเดิมว่ะ โอ้โห ท่ามันสวยงามมาก เอ้ย โชะ โดนไหมเนี่ย โอ้โห โดนจนได้ เอาแล้วครับ กลับมาเส้นทางเดิมหรือเปล่า เปล่านี่หว่า อ๋อ มันเป็นสะพานเหมือนกัน อุ๊ย มีตัวใหม่ด้วยโอ้โห ไม่ได้แล้ว มีตัวใหม่มาเติมอีก สังสรรค์สิ่งเต็มๆเหลือเกิน ผมรู้ว่ามันมีความสามารถอะไรแต่เดี๋ยวไปยุ่งกับมันดีกว่า รีบไปดีกว่า เอาแล้วไปของมาแล้ว
Sweet.
และมีตังค์มันตั้งเจ็ดหมื่นกว่าแล้วนะ แต่เราก็จะไม่ซื้ออะไรครับ ไปเก็บอัพของโหดเลยดีกว่า นะครับ ไปต่อครับ เฮ้ย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวอย่าเล่นกันอย่างนี้นะ เรารู้ว่ามันขึ้นไปได้นะ เราไม่ใช่โง่นะเรารู้นะว่าขึ้นไปได้นะ เรารู้นะ เรารู้นะ นั่น เอ้า อะไรวะ โอ้ อะไรกันเนี่ย ไม่เป็นไร โดด โดดอย่างช่ำชอง สักนิดนึง เออ ขึ้นไปใหม่ เออ ปีนไปก่อน เออ อย่างนี้แหละ โอ้โห มันมีตัวใหม่ด้วย ไม่รู้ทำอะไรได้ ไปดีกว่า เดี๋ยวยุ่งกับมันเลยครับ ดูท่านจะโหด ครับ พาจะจบแล้ว ยังจะมีตัวละครมาเติมอีกนะครับ โอ้ ซึ่งมันต้องมีอะไรพิเศษแน่นอน เราก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่านะครับ ดูจากที่มันกันกับอาวุธเราได้เมื่อกี้ก็ไม่ใช่ย่อยแล้วครับ เราไปครับไปเรื่อยๆครับ เส้นทางมีอีกยาวไกลครับ เส้นทางนี้เราจะค่อยๆปีนป่ายออกไป อุ้ยโดดไม่ถึงอีก โอ้โห อย่างนี้ไม่ได้แล้ว โดดไม่ถึงไม่ได้แล้วครับ โดดไม่ถึงปุ๊บจะโดนไอ้พวกนี้ไล่กวนทันทีเลยครับ ต้องรีบไปครับ ไปรวดเร็วดีกว่านะครับ เชื่อผมเถอะ มันตามมาไม่หยุดเลยครับ ครับ โอ้ย ทางนี้ก็มีให้โดดนี่หว่า เอ้า โดดไม่ถึงอีก เออ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเราอยู่หรือเปล่า เมื่อกี้ผู้หญิงคนนี้หรือใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ ใครก็ไม่รู้ กด เลย
Excuse me, ma'am. Where can I find a witch around here? Nothing? Anyone home? Okie dokie then.
The dragons swarm and swarm around the wind.
It's gotta be the water or something.
เอาไปครับ เนื่องจากว่ามันก็ไม่มีผลอะไรกับเราเลยครับ มันช่วยหาอะไรเราไม่ค่อยได้เลยครับ หรือว่ามันช่วยอะไรเราได้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ผมมันก็แค่คนโง่ๆที่นั่งเล่นเกมเกมนี้อยู่นะครับ ตอบงั้นเลยก็ได้นะครับ เพราะผมไม่รู้เนื้อเรื่องเลย หลังจากที่เล่นมาต้องถึง part สิบเอ็ด ถึง part สิบสอง แล้วนะฮะ ก็ยังเข้าใจเนื้อหาในการดูภาพเดียว ไม่เข้าใจเลยว่าเนื้อเรื่องมันพูดว่าอะไรนะครับ โอ้โห มันฟัน slow motion เหลือเกินนะครับ อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้เหมือนมีอาการติดขัด สะดุ้งขึ้นเลย โอ้ย นี่นี่นี่ทางนี้มี เก็บของเก็บก่อน
Go on, boy.
โอ้เห็นไหมครับ ตอนพอเก็บนี่มันก็รอเราด้วยครับ รู้สึกมันบอกว่าเราไม่มีเพื่อนคู่ตีอะไรประมาณนี้ครับ
Skip.
ไม่มีคนช่วยฆ่า ไม่มีคนให้เราฆ่าอะไรประมาณนี้ ก็เลยบอก งั้นให้มึงเก็บก่อนอะไรประมาณนี้ เราเพราะเราตีมึงไม่ตายอะไรประมาณนี้เปล่านะครับ แล้วก็ไม่รู้ปล่อยมันไปเถอะครับ ไปครับ ไปไปครับ โดดอย่างเดียว ตอนนี้โดดทิ้งอย่างเดียว ทิ้งเล็กทิ้งน้อยทิ้งไปให้หมด ตัวละครอะไรไม่สำคัญทิ้งทิ้งแม่งไปก่อน เอาและเราก็เจอกับมันอีกแล้วครับ เจอกับมันบ่อยมาก มันคือใครก็ไม่รู้ รับกดครับ เพื่อพูดคุยกับมันต่อใช่ไหม เหมือนจะไม่ให้พูดคุยเราก็ไปต่อเดียว ไปต่อเลยครับ แหมอย่ารีรอเลยครับ มาถึงขั้นนี้แล้วเราก็อย่าไปรีรอคุยกับมันเลย จากว่ามันก็ไม่ได้รู้ว่าทำอะไรเราได้นะครับ เราก็ไปดีกว่านะครับ ผมแนะนำเลยนี่ลงไปเดียว วินี่นี่มีคนอื่นก็ไม่ได้ คนอื่นเราก็ต้องรีบกด
Hey, mister. What's back there?
Nothing for you. It's just a local club.
Can I, like, check it out? Please?
Mm, bring word from the witches and we'll see.
Witches? Oh, not you two. Okay, fine. Let me find them.
นะครับมันก็คุยกับเราแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราได้เลย ไปดีกว่านะครับ นั่นแหละครับ หลุดออกมาแล้วเราก็ไปเลยครับ โอ้โหทิ้งลงมาไกลเหลือเกิน อ้าวลงไปอีก ถ้ามันลงมาได้ขนาดนี้มันก็คงจะไม่ขาหักมันก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วครับ นะครับแล้วสคริปต์นี้จะสร้างมาเพื่อบ่นเกมเดียวเลยนะครับ เอาเถอะครับไปเถอะครับ ก็อย่าไปอลีอลาอะไรกับเกมนะครับ นะครับไปอย่างเดียวครับตอนนี้ อย่างอื่นไม่สนครับสนแค่เนื้อเรื่องไว้ก่อน ไปให้ถี่ๆเข้าไว้รวดเร็วยิ่งดีครับ ไปครับไปครับ เอาไปไม่ได้ติด ต่อตันแล้วไง อ๋อลงได้โอ้ นึกว่าตันข้างล่างไปตันนึกว่าตันตรงนั้น โอ้โหมีตัวใหญ่ด้วย นึกว่ามีแค่ตัวธรรมดาตัวใหญ่ก็มี โอ้โหแม่งแต่ตัวนี้แบบ จะสร้างมาเพื่อฆ่ากูอย่างเดียวเลย ไปเถอะครับ มันจะมีสักกี่ตัวกูก็ไม่กลัวหรอกครับ เฮ้ยแต่อย่างนี้ไม่ได้แล้วครับกดก่อน ครับ
Go get 'em.
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับรีบๆมาเก็บเถอะครับ นั่นแหละครับดีมาก เอาครับเราจะได้ไปกันต่อนะ ครับ
Here's Skiff.
เราไปกันเลยครับไม่เราไม่รีรอแล้วครับเราจะชักช้าไม่ได้แล้ว ชักช้าอยู่ใหญ่ทำไมล่ะครับ รีบไปดีกว่าโอ้โหติดอีกแล้ว <laughs> รีบไปก็ไม่ได้ติดเหมือนกัน โอ้อะไรกันล่ะเนี้ย โอ้มันลงมาเพียบเลยครับ โอ้โหอ๋อเราต้องขึ้นไปข้างบนนี้ใช่ไหมอีกแล้วขึ้นทีไรลำบากทุกที โจะโจะหน้าขึ้นไปได้แล้วครับ เราไม่ใช่ลำบากแล้วเราชิวๆแล้วครับแหมความสามารถไม่ใช่กระจอกขี้หมูขี้หมาโอ้โหแต่ตัวนั้นนี่มันไม่น่าจะได้แล้วครับ มันมันจะยิงเราใช่ไหม เปล่าหรอก นั่นแหละครับ โอ้โหกระเด็นทีเดียวกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ออกมา จากชุดเกราะสวยงามกลายเป็นขี้ก้างตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ไปเถอะครับ ไปดีกว่านะครับ โจโจโจโดดหลบได้ก็ยิ่งดีครับไปอย่างเดียว ไปไวไว้ก่อน ตรงนี้เราต้องไม่รีรอแล้ว โอ้ยมีของนี่ไม่ได้ครับของของสำคัญกว่าครับตรงนี้เนี่ย เอาแล้วครับไปตังมาห้าพันแล้วครับเก้าหมื่นกว่าแล้วไม่ได้แล้ว
Nice.
เก้าหมื่นกว่าต้องดูแล้วครับไปที่ Weapon Room นะครับเพื่อซื้อของนะครับ
You want buy something?
ไปดูสิ่งของที่เราสามารถซื้อได้นี่ครับซื้อมาเลยครับ
You like guarantee.
นั่นแหละ ครับ
You come back when you want buy top good stuff.
เราก็ไม่รู้ทำอะไรได้ซื้อซื้อไปก่อน เผื่อมันต้องมีของมันต้องมีความหมายนะครับไม่งั้นมันจะให้กูซื้อทำควยอะไรครับ ไปเถอะครับ ไปอย่างเดียวตอนนี้เราก็ไปได้ถึงจะสุดขอบที่หมายอยู่แล้วไปเลยไปอย่างเดียวโดดลงไปเลยนั่นแหละเราก็มาเจอกับยักษ์นี้จริงๆด้วย อ้าวยักษ์ไม่ทำอะไรกูเอาทำแน่นอน
Why is it everywhere I go, you're there causing trouble?
Me? Hey, you're the one with the bounty on your head.
You don't even understand why, do you?
Yeah, I've seen you cause enough damage to get the gist of it.
เอาแล้วครับจบแล้วครับเนื่องจาก chapter นี้จบเร็วมากนะฮะก็ต้องขอเก็บเอาไว้ให้สำหรับคลิปหน้านะครับเพื่อจะจะไม่มารู้จุดจบกันนะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่กับ part สุดท้ายนะครับกับคลิปหน้าสวัสดีครับ